สวัสดีครับ ข้างทางวันนี้ เรามาชม
มาแล้วนะครับตอนนี้เรารู้ทริคในการเล่นแล้วก็ว่าอยู่เรามาตรงนี้ปุ๊บเราต้องให้โดดต่อแน่ๆเลยผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับไป
ตะกรุดพริกขี้หนู รุ่นสองแจกไหว้ครูหกสอง ของหลวงพ่อไฉนครับผม
เออเราต้อง
มีแต่โค้ดอย่างเดียวก็ขังครับผม
ไปตรงสลามตรงนี้ปุ๊บ
เสกแน่นๆ เหนียวเหนียวแน่นๆครับผม
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วปึ๊บ
นี่ครับ ชมโค้ดครับผม ชอชิงครับผม
เฮ้ยมันต้องเด้งตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เด้งมาตรงนี้ต่อผมว่าแน่ๆเลยมันต้องมีตรงกลางตรงนี้ตรงกลางโดดมาตรงนี้แน่ๆโอเคนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็
ชอชิงต่อโค้ดอย่างเดียวครับผมมัน เป็นท่อ ทองแดงนะครับท่อไอ้ท่อแอร์
เด้งมาตรงนี้ปุ๊บ
มาตัดตัดแจกครับผม
ยากจังวะ
ประสบการณ์ล้วนเหลือครับผม เสกแน่นๆอันนี้ใส่กรอบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตรงทางนี้นะทุกคน
อันนี้ขัดเงา
ไม่ได้
ก่อนใส่กรอบครับผม
ได้แล้ว
มีจีวรอัดข้างในครับผม
มาเกือบครึ่งชั่วโมงด่านเมื่อกี้
นี่ครับ ก่อนไปครับผม มีคน
แม่งยากจริงอะด่านเมื่อกี้ยากจริงโอ้โหอ่ะอ่ะแล้วด่านนี้ยังไง
รับไปบูชาห้อยคอครับผม อืมมาโฟกัสเลย
นี่เป็นไงต่อเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องมีสักทางสิที่มันจะไปได้อย่าบอกกัน
นี่ครับ มีจีวร
มันโดดไปทางนั้นเหรอ
นี่ครับ
เนี่ยมันมีบันไดตรงนี้
จีวรอัดตรงกลาง
อย่าบอกนะปุ๊บ
นี่ครับโค้ดตอก
เดี๋ยวเล่นยังไงก่อนผมว่านะทางขวามันโอ้นี่นี่นี่สลาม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 อีกแล้วเหรอผมไม่ค่อยชอบสลามเลยว่ะช่วงนี้
โค้ดชอชิงครับผม ดูกล้องนี้ดู
ผมไม่ชอบเลยสลามเนี่ย ปึ๊บ เราต้องโดดให้มันแม่นนะครับสลามปึ๊บปึ๊บ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับผมขึ้นลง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 แล้วก็ขึ้นลงเป็นร้อยรอบแล้วผมก็ยังไม่ได้เลยอ่ะซึ่งมันยากมากเลยนะดูดิเฮ้ยมันไม่ได้ไงอ่ะ
นี่ครับชอชิง เห็น
แล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย
อืม ต้องซื้อกล้องใหม่แล้วเว้ย
อันนี้เหรอปึ๊บไม่ได้แล้ว
ขอบครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม
ผมไม่ชอบเลยสลามเนี่ย
นี่ครับ เป็นท่อแอร์ดูง่ายๆครับผม
สลามไปปากกลัวทำไมเนี่ยอ๋อทุกคนผมรู้ทริคแล้วเราไม่ต้องกดกระโดดนะครับแบบว่ากระโดดไปปุ๊บแล้วก็แบบว่าปล่อยปล่อยไปเลยอ่ะคือแบบปล่อยมือเลย
ดูโค้ดตัวเดียวจบครับผมตอก หลวงพ่อเสกดีเสกแน่นครับผม ไม่ต้องห่วงครับสายนี้ อืม ขอบคุณครับผม กดไลค์ กดติดตามครับผม